สวัสดีครับผม มาแล้ว ร้านแซ่บ ที่สุดในเขตนี้นะครับนี่สามหมอต้องร้านนี้ครับผม หาเฮง โอ้มายำเด็บทันนักเทียด้วยครับ ติดตลอดนะครับนี่ ครับตำบักหุ่งอยู่เลยสุดยอดนะครับ ขายดีป่ะครับ
ดีอยู่จ้า
ยอดเลย เมนูเพิ่น เมนูยอดฮิต ปลาชายเลนก็มี ปลาบ้านเฮา โคตรตำกุ้งสดตำสิงแก้ว เลยครับรถบ่มีหม่องจอดบอกเลยครับผมมันเที่ยงแห้งคักอันนี้มันบ่าย 2แล้ว บ่ทันก๋วยเตี๋ยวครับผม
หมดครับหมด
น้ำซุปไหม สีน้ำซุป
เหลือแต่กระดูกไป
<laughs> โอ้ สุดยอด อันไหนขายดีกว่าหมู่ครับ
ซ้ำๆกันเลยไหมครับมันพอนหมดที่พร้อมกันนะ
อันไหนเห็นร้านหลายสัน หลายสุด
ไปจับกับข้าวมันไก่
แสดงว่าขายดีกว่าหมูสัน
ครับ
เพราะว่าขายได้เยอะกว่าหมู ส่วนมากก็จะซื้อใส่ถุงกลับบ้านครับเนาะ แซ่บจริงครับ
หึ ตั้งคุณด้วยครับ
ผู้ใดพิเศษ หมูหนึ่งไก่หนึ่งจับหนึ่งจ้า
ครับเมนู นี่ในร้าน เดี๋ยวมาลองก๋วยจั๊บมันสักครั้งครับผม อ๋อที่ผมยัง
กำลังเฮ็ดอยู่ครับ
โอเคครับผม เฮ็ดเหมือนจักโลครับเนี่ย
ก็เกือบ20 โลเลยครับ
อ๋อ หมูมาเลยครับเขาจะรู้ขา
หมูโลตัสครับ
โลตัดบ่ครับมาอยู่ขาทันเลยครับ พอแต่ส่วนเฉพาะมันนะ เฮ็ดตอนไหนครับตุนไว้ตอนไหนครับนี่
ตอนเช้าเลยครับ
ตอนเช้าเลยวะ เออไม่ถูกวันเลยสุดยอด
มาเช้าบ่ใครได้กินง่ายดอกก็
เราก็ได้ขายมาสายมาได้กิน
แม่นครับต้องหาเวลาพอดี
ก็เฮ็ดไม่ ทุกนั่นเลยครับ
เสร็จก่อนเพื่อนไก่
ยอด หมอหลายอย่างเลย
ลูกหนูไหนทำแล้วเหรอ
เอาผสมกันได้วะเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ไก่กับหมูเราผมแล้วพิเศษ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็จับหมดนะคะเหลือจะเป็นข้าวขาหมูมันไก่จ้ะ
ได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขาวเนื้อตุ๋น เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเหลือไหม
หมดแล้วนะครับมันเหลือแต่
เหลือเป็น ไก่ก็หมดช้อน
นี่ครับ เขาก็
ไก่ก็หมดแล้วครับ
ไก่ก็หมดจะเป็นเหลือข้าวขาหมูจ้ะข้าวขาหมูอย่างเดียว
เอาละ ครับเขาสองแบบด้วยทั้งเขาขาหมูทั้งเขามัน อันนี้เอาผสมกันครับเข้ารวม
รวมได้รวมสามอย่างก็ได้
ครับโอ้โหสามอย่างก็เลยครับ
จ้า
ขอขาหมูสองค่ะ
จ้าให้เลยลูกข้าวหมูหมูจ้า
สุดยอดครับผม ฉ่ำมากเลย
เอาอะไร หมูใส่กล่องไหมค่ะ ใส่กล่องไหมค่ะ ขาหมูก็อย่างกับไก่ว่ะ ขายตัวไม่ได้โดน
โห น่ากินมากเลย ที่เด็ดของโปรดเลยครับ พริกกระเทียมมันเฮ็ดดีมากเลยร้านนี้ ซุปมันสิเป็นแบบสะอาดแบบสดแซ่บๆเลยแหละ จิ้มมีสองแบบครับผมข้าวมันไก่แล้วก็ขาหมู ตรงนี้ไหม สวัสดีครับผม นะครับ พริกกระเทียมลงทางขาหมูนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มราดลงไปครับผม มาตรงพริกกระเทียมเยอะๆนี่แหละ แซ่บมาก ของอร่อยเราต้องค่อยๆเคี้ยวครับผมอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ สุดยอด แซ่บมากจริงครับผม เราถามให้เบิ่งว่าเมนูนี้กี่บาท เราจ่ายตังค์ครับอิ่มก่อน สั่งเป็นข้าวรวมมีอิหยังเป็นกรอบๆก็ใส่เพิ่มได้อีกด้วยครับนี่พวกไก่กรอบไก่ทอดนี่ ต้องกินกับผักต้ม ขาดแต่สมผักดองครับแต่น้ำจิ้มเปรี้ยวแล้ว พริกสีเขียวๆนี่เผ็ดมากเลย โหดได้ครับผมน้ำซุป ข้าวมันไก่ครับวันนี้ น้ำจิ้มนี่เฮ็ดน้ำยากเลยครับ เนื้อไก่มันจะต้มได้แบบฉ่ำๆพอดีเลยบ่แห้งกระด้างครับนุ่มในคอเลย แซ่บมากน้ำจิ้ม สู่ขาหมูเลยสบายเลย จำพร้อมเบิดก่อนขาหมูครับข้าวมันไก่ แซ่บมาก สุดๆ อยากขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วยประเด็นนี้ แซ่บมากจริงครับผม สูตรไหหลำหนวดแซ่บครับผม แซ่บกว่าขาหมูครับผม ก็ยังมากมายมหาศาล แซ่บกว่าน้ำจิ้มขาหมูอีก ใส่เลย ได้ดูดนิ้วแล้วครับผม เบิร์ดให้เบิร์ดเลย หาเฮงหาดาวเลยครับมัน ซุปก็ดีครับ ฉ่ำๆสดได้แบบลงคอ แซ่บบ้านสุดยอดครับผมคิดตังค์ครับผม กี่บาท กี่บาทครับเมื่อกี้นี่สองอย่าง
ไม่เป็นไรนะไม่เจอนาน
ฮะ
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่เจอนานเลี้ยง
ขอบคุณครับผม ราคาได้หลายครับ
จ้า
ไปแล้วครับ
จ้า